แดดแรงมากขนาดนี้มาเลยค่ะ เรามีตัวช่วย ด้วยนวัตกรรมใหม่และเทคโนโลยีในการผลิตทำให้สถาบัน The Magic Academy ได้พัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด เพื่อผิวหน้าของทุกคนโดยเฉพาะ ซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดมากมายหลายชนิดจากทั่วทุกมุมโลกที่ได้รับรางวัล และรวบรวมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสูงสุด สามารถฟื้นฟูผิวเราได้ในระดับเซลล์ เป็นกันแดดที่เนื้อพิเศษมาก เนียนนุ่ม ลื่น บางเบา เป็นเนื้อ silky เลย ไม่ทำให้อุดตันด้วย เกลี่ยง่าย ปราศจากพาราเบน ฟอร์มาลดีไฮด์ กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี ลดอาการ burn ได้ด้วย ซึ่งเป็นอาการที่โดนแดดเผาจนไหม้ ลดการระคายเคือง สารสกัดหลักๆก็อย่างเช่น สารสกัดจากพืชบนเทือกเขาแอลป์ทั้ง เจ็ด ชนิด ซึ่งเขาจะช่วยลดอาการเกิดสิว ปลอบประโลมผิวลดการระคายเคือง ต้านอาการแพ้ เพิ่มความยืดหยุ่น ปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสได้ด้วยนะ สารสกัดจากว่านหางจระเข้จากเกาะเชจู จะช่วยปลอบประโลมผิว กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจน และผิวอุ้มน้ำ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นแดง เขาจะช่วยให้ผิวเราแข็งแรง หลอดเลือดบริเวณผิวก็จะแข็งแรงไปด้วย ซึ่งจัดได้ว่าเป็น super antioxidant เลย ยังมีเพนตาเพปไทด์สามสิบห้าอีกด้วย ซึ่งเขาเป็นเพปไทด์ที่มีความเข้มข้นสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ริ้วรอยรอบดวงตาได้เลย ซิลเดเรลลาแคร์เขาจะช่วยป้องกันไม่ให้เมลานินที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยถูกส่งออกมายังผิวชั้นนอก ฉะนั้นผิวเราจะสว่างกระจ่างใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น Diamond Powder สารสกัดจากเพชร ซึ่งเขาเป็นเพปไทด์สายสั้นจะปรับโครงสร้างผิวเราให้แข็งแรงแล้วก็ยกกระชับ ช่วยให้ผิวเราเรียบเนียนนุ่มลื่น ลดรอยดำรอยหมองคล้ำ แดดแรงแค่ไหนก็มั่นใจได้ทั้งวันเลย เบาสบายผิวด้วยการปกป้องสูงสุด ครีมกันแดดต้อง Montra Total Advanced Sunscreen Plus เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก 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 ใช้ซะ ทักทุกคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ